พระเอกเห็นเพื่อนเดินเข้าไปในร้านเน็ตเลยโทรหาที่เบอร์เดิมเสียงก็เป็นเพื่อนเขาทำไมเพื่อนเขาที่อยู่ตรงหน้ากลับไม่ใช่คนถือโทรศัพท์อยู่
ทั้ง แต่
นายน่ะกำลังโทรคุยกับฉันอยู่ใช่ไหม
ถ้าฉันบอกว่าใช่ล่ะ
เธอเลยเล่าว่าเมื่อสามวันที่แล้วโลกนี้ฟูตาบะริโอหรือตัวเธอนั้นกลายเป็นมีสองคนบนโลก
โลก ฮะหมายความว่าไงวะ
หมายความตรงตัวเลยแหละตอนนี้ฉันไม่มีบ้านให้กลับไปโรงเรียนก็ไปไม่ได้ไม่รู้เลยว่าถ้าเจอกับเธออีกคนนึงจะเกิดอะไรขึ้น
ตอน โรง ไม่
ภาวะผิดปกติในวัยรุ่น พระเอกนั้นคุ้นเคยกับมันที่สุดส่วนมากมักจะมาจากแผลบางอย่างในใจ
สุด
อย่างยายนางเอกก็เคยดังเกินชีวิตส่วนตัวพังยับเลยไม่อยากให้ใครมองเห็น
ชีวิต
ทั้งโลกเลยมองไม่เห็นเธอจนเกือบหายไปจริงๆ เพื่อนคนนี้ก็เคยช่วยเขาและเธอไว้ในครั้งนั้น ตอนนี้มันก็ต้องช่วยกลับบ้าง พอตามสืบฟูตบะทั้งสองคนนั้นกลับมีความทรงจำเดียวกันเป๊ะๆไม่มีผิดเพี้ยนคุยดูทั้งคู่คือตัวจริงแน่ๆแค่บุคลิกต่างกันและสิ่งที่น่าสงสัยกว่าคือทำไมเรื่องแบบนี้มันถึงเกิดขึ้นแต่รอบตัวพระเอกกันนะ
คุย และ มัน
anime เรื่องนี้ชื่อว่าเรื่องฝันปั่นป่วยของผมกับรุ่นพี่บันนี่เกิร์ล